สวัสดีค่ะ ชัยนาทสดนะคะเพื่อนๆ อยู่ในพื้นที่สิบไร่เป็นนาของตัวเองค่ะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขา เพื่อนๆไม่ได้พามาชมภูเขาและทิวทัศน์อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ พื้นที่ที่แม่ตุ๊กฉีดยาไปเนี่ยค่ะนะคะ กี่วันนั่นก็คือเอ่อเข้าวันที่สามค่ะนะคะ เหลืองเป็นสีทองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เหลืองมากนะคะ เพราะอะไรหนึ่งยากำจัดวัชพืชที่เราใช้ไปแค่กะลอนเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วผสมซอยพัดกับแอปซ่าลงไปนะคะ แล้วก็ดูดซึมใส่ลงไปข้อดีของซอยพัดกับแอปซ่าจะช่วยปรับปรุงบำรุงดิน แถมเพื่อนๆค่ะ ยังจะช่วยย่อยสลายเนี่ยค่ะซากพืชเมื่อเราไถกบไปแล้ว มันจะช่วยย่อยสลายให้กลับมาเป็นปุ๋ย แล้วก็ดินของเราจะได้ร่วนซุยด้วยค่ะเพื่อนๆ การทำเช่นนี้จะทำให้ดินของเราไม่แน่นนะคะ รากของพืชหรือรากข้าวที่เรากำลังจะหว่านลงไป จะได้ชอนชัยแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้แม่ตุ๊กจะไถกลบ จากดินหว่านข้าว หว่านข้าวเสร็จรอให้ข้าวขึ้น เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาบอกได้ว่า ดีหรือไม่ดี แต่ณตอนนี้สามวัน สามวันที่ฉีดผสมกับหญ้าไป ยอมรับว่าดีจริงๆนะคะ แล้วก็มาดูตอนไถแล้วก็ตอนหว่านนะคะ เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาทำทีละ step step แล้วก็แม่ตุ๊กมีผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ภายในพื้นที่น้อยๆ ใครที่ชอบในการทำสวนผักสวนเกษตรรอบบ้านมี นะคะ ผลิตภัณฑ์ เฉพาะเล็กๆนะคะ ไม่ต้องฉีดเป็นไร่สองเป็นสิบไร่เหมือนแม่ตุ๊กหรอกค่ะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่รอบบ้านนะคะนะคะ เหมาะมากค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาไปชมนะคะ เพื่อนๆ แม่ตุ๊กจะใช้ฉีดรอบบ้าน อันนั้นคือว่าเราใช้พื้นที่น้อยนะคะ ผักสวนครัวผลไม้ได้ค่ะนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่แม่ตุ๊กอยากนำเสนอนะคะ เพื่อนๆ ส่วนอันนี้พามาดูสิบไร่นะคะ สิบไร่ซอยพัดแอปซ่า ผสมยากำจัดวัชพืช ดีมากๆค่ะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมาดูอีกทีก็ตอนไถกลบนะคะว่าว่าดินจะเป็นยังไง แล้วก็ด้านข้างนู้นเขาไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ คล้ายแม่ตุ๊ก แม่ตุ๊กจะดูความแตกต่างระหว่างดินนะคะ เวลาหว่านไปแล้ว แล้วก็หลังจากที่ข้าวขึ้น นะคะ จะดูความแตกต่างระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งเรา อันไหน จะดีกว่ากันนะคะ เพื่อนๆ แม่ตุ๊กจะถ่ายทุกขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ถ้าใครสนใจหลังจากที่แม่ตุ๊กพูดไปแล้ว ก็หลังบ้านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ซอยพัดแอปซ่าดีจริงค่ะ